สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot โอเค วันนี้เป็นคลิปแรกของช่องนะคะ เราก็จะมาที่เรื่องราวดีๆ เอ่อ หัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไรนะคะ มีสามกองไพ่มาให้เลือก กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม หรือจะเลือกจากหนุ่มสามคนนี้ก็ได้นะคะ กองที่หนึ่ง หยางหยาง คนนี้ กองที่สอง หูอี้เทียน คนนี้ และกองที่สาม หวังเฮอตี้ โอเค รักคนไหนชอบคนไหนก็เลือกกองนั้นได้นะคะ และใช่ค่ะ ผู้อ่านเป็นติ่งนะคะ ไม่ได้เป็นติ่งเกาหลีหรือติ่งจีนอะไร แต่ว่าเป็นติ่งผู้ชายหล่อ <laughs> ใครหล่อก็ติ่งหมดนะคะ โอเค ทีนี้เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อ่า energy พลังงานของคุณออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้หรือในช่วงนี้เนี่ย คุณมีเรื่องที่ อืม น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณเนี่ยเคยหันหลังให้เดินจากมาหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หันหลังเดินจากคุณไปนะ ในเร็วๆนี้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ คุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการรีเทิร์นกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันนะคะ communicate clearly อะไรที่เคยมีปัญหาขัดแย้งกัน มีความไม่เข้าใจกัน เคยหันหลังให้กัน เคยเดินหนีจากกันไป บางคนอาจจะคุยคุยกันอยู่ แล้วอยู่ๆเงียบหายไปเฉยๆ ไม่ได้พูดไม่คุยกัน เอ่อ ยังไม่รู้ปัญหา ยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลย อยู่ๆก็หายไปเฉยๆเลย อะไรแบบนี้ คุณก็มีความหวังอยากให้เขากลับมา คุณอธิษฐาน คุณขอพร คุณคิดถึงเขา คุณยังรอคอยเขาอยู่ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจ พูดคุยกัน เอ่อ อย่างเปิดใจอะ คุยกันชัดๆนะคะ เคุณไม่ต้องกังวลว่า สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นอ่ะไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรหรือมีปัญหามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปจากนี้นะคะเดี๋ยวสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น คุณและเขาจะได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างมันจะลงตัวมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยไพ่ออกมา บอกว่าไพ่ Angel นะคะออกมาบอกว่า นะ ไหนเอ่ย โอเค Compassion soften your heart with respect to this situation and all the people involved including yourself คือ Angel นะคะอยากให้คุณเนี่ย ยอมรับ เข้า ทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ ไม่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าคุณและเขาจะมีปัญหาอะไรกันอยากให้คุณเห็นอกเห็นใจบางทีบางคนเนี่ยเขามีปัญหา อื่นๆ เข้ามาเขาอาจจะไม่ตั้งใจไม่ ไม่ได้อยากจะทำร้ายจิตใจอะไรคุณหรอกแต่บางทีเนี่ยคนเรามันมีปัญหาเข้ามารอบด้านมากมายนะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่เขาต้องไปจัดการทำให้ไม่มีเวลาให้คุณหรือเปล่าเขาอาจจะละเลยคุณไปบ้าง อยากให้คุณลองพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกัน ลองฟังเหตุผลเขาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น อืม ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะยังไม่จบลงนะคะ คุณยังไปต่อได้ แต่ หรือถ้าคุณอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าพูดคุยกันแล้วตกลงกันแล้วคือมันมีอยู่เอ่อสอง energy อ่ะ มันจะมีการพูดคุยกันแน่นอนล่ะมีการกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันคุยกัน และ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกทางไหนบางทีคุยกันแล้วโอเคเราสามารถไปต่อกันได้ ก็ไปต่อนะคะก็สานสัมพันธ์ไปต่อเรื่อยๆหรือพูดคุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วและตกลงมีความเห็นตรงกันว่าโอเคเราอาจจะไม่สามารถไปต่อกันได้ก็ ทางใครทางมันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกัน อ่าไม่ได้เป็นคนรักก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างนี้ อาจจะยุติความสัมพันธ์ในฐานะแฟนแต่ก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อะไรอย่างนี้นะคะ อืม ก็อย่างที่บอกไพ่มันบอกว่า it's up to you อะเนาะ ก็แสดงว่า มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณจะเลือกอะไรแต่ ยังไงมันก็เป็นเรื่องดีๆนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกไปต่อในความสัมพันธ์หรือ เลือกที่จะ move on ในความสัมพันธ์นี้ ยังไงซะมันก็มีสิ่งดีๆมันก็เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น อืม มันดียังไงใช่ไหมก็ ถ้าคุณ move on ออกไป คุณก็อาจจะได้พบความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งกลับมาโสดก็มีความสุขดีและอีกไม่นานก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าคุณ เลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์คุณก็ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันก็น่าจะพัฒนาไปด้วยดีเหมือนจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจอะไรกันนะคะให้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณลองเปิดใจพูดคุยกันนะคะ โอเคยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สองเลย สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะกองนี้หูอี้เทียนนะ อ่ะสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เร็วๆนี้คือ เรื่องอะไร เรามองว่า energy มัน น่าจะเป็นในเรื่องของความรัก โดดเด่นขึ้นมานะคะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ฉับพลัน คุณเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอาจจะมี ปัญหา กับคนรักหรือคนที่คุณคุยด้วยคนที่คุณดีลอยู่ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าเป็นแค่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่นะ สำหรับคนที่มีปัญหากันคุณเครียดคุณเศร้าคุณนอนไม่หลับบางครั้งก็นอนร้องไห้ แต่จากนี้ไป อีกไม่นานนะคะ มันจะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน อืม คุณจะสามารถเอาชนะปัญหานี้ได้อะ ไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอะไรคุณทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนรักของคุณ คุณก็จะสามารถเคลียร์กันได้อย่างลงตัว นะ มันยังมีความรักอยู่ในนั้น ไพ่สองถ้วยออกมายืนยันว่าคุณและเขายังรักกันดีอยู่นะ จะได้กลับมาพูดคุยกัน กลับมาคืนดีกัน ไม่ต้องกังวลไป คุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็เอาชนะปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอน ส่วนคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอาจจะยังแบบว่าลังเลใจ ตกลงเขาจะเอายังไงกับเรากันแน่ ตกลงเราเป็นอะไรกัน คุณอาจจะยังแบบว่า อืม ไม่ค่อยเชื่อใจ ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา นะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เรามองว่า เอ่อ คนที่คุณดีลอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนทางไกล คนระยะไกลหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคน คนคุยหรือว่าแฟน หรือว่าคนรักนะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกล คือไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ มันก็เลยทำให้คุณสองคนน่ะอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของระยะทางหรือเปล่า คุณอาจจะเครียดเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กัน มันก็เกิดความแบบว่าระแวงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน ทีนี้ไพ่ออกมาแนะนำบอกว่าให้คุณมีความไว้ใจให้ trust นะคะ ให้เชื่อใจกัน เพราะว่าเขาก็รักคุณ คุณก็รักเขาแหละ คิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุณน่ะรู้สึกไปเอง คุณคิดไปเอง คุณแบบเครียด คุณกังวลไปเอง อาจจะเพราะด้วยระยะทางที่ห่างกัน มันก็เลยทำให้คุณน่ะหวาดระแวงแล้วก็กังวล คิดมาก อาจจะนำพาไปสู่การทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ ขอแค่คุณมีความไว้ใจเชื่อใจกัน พูดคุยกันให้มากขึ้นนะ เอ่อ ปลดปล่อย let go ปลดปล่อยพลังงานหรือความคิดลบๆออกไปจากหัวซะ อืม เพราะไอ้การที่คุณคิดลบเนี่ย มันทำให้สุขภาพของคุณย่ำแย่ลงไปด้วย บางทีคุณนอนไม่หลับไง บางทีคุณเครียด คุณปวดหัว สุขภาพของคุณก็แย่ลงไปด้วย เพราะฉะนั้น improving health นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะ ดูแลสุขภาพด้วย อืม เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่ยังไม่ชัดเจน มันก็จะชัดเจนขึ้น เขาอาจจะติดต่อเข้ามา กลับมาพูดคุย ปรับความเข้าใจกับคุณนะ ให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยยังรัก ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อืม ส่วนไพ่ Angel ออกมาบอกว่า Angel Therapy นะคะ Give your cares and worries to us angels and allow us to take your burdens ไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์ในเรื่องอะไร คุณกังวลในเรื่องอะไร คุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณมีเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณเนี่ย เขาจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ ยกภาระความกลุ้มใจทั้งหมดของคุณเนี่ย ให้จักรวาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดการ เดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือคุณเอง ไม่ต้องกังวลเลย ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปด้วยดีค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะ ทำใจให้สบาย โอเค น่าจะครบถ้วนนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ กองที่สามกองนี้หวังเฮอร์ตี้นะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนี้ โดดเด่นในเรื่องการงานการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้หรือช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะกำลังมีความคิดอยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากจะลองทำอะไรใหม่ๆนะ แต่คุณก็ยังไม่กล้า ยังไม่กล้าออกจาก เอ่อ ยังไม่กล้าออกจากที่เดิมๆ ยังไม่กล้าออกจากงานเดิมๆ ยังกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณยังไม่กล้าออกจาก safe zone ของคุณน่ะ แต่ใจคุณน่ะมันไปแล้วนะ ใจไปแล้ว แต่ว่าตัวยังไม่กล้าไป ยังแบบลังเล ยังกังวลอยู่ ในเร็วๆนี้ ไม่ต้องห่วงนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มีความสุข ใช่ มีความสุขเกิดขึ้น มันเป็น perfect timing มันถึงเวลาแล้ว เวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ให้คุณมั่นใจได้เลยนะ ว่าคุณจะได้รับความสุขอย่างแน่นอน อืม ทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ก่อนหน้านี้การเงินฝืดเคืองนะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง เครียด ไม่รู้จะทำยังไง หาทางออกไม่ได้ อีกไม่นานค่ะ การเงินของคุณก็จะดีขึ้น คุณจะสามารถหมุนเงินได้ มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายได้ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณ ผู้ใหญ่หรือคนรู้จัก หรือใครสักคนที่จะเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือของเอ่อให้คุณในเรื่องการเงิน ทำให้คุณเนี่ยสามารถหมุนเงินได้ มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่าย ถ้าหากใครที่ มีลูกหนี้ มีคนยืมคุณไปแล้วยังไม่คืน แล้วคุณก็คิดว่าไม่มีโอกาสได้คืนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้คืนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาคืนให้ อ่า ถ้าหากมีปัญหาอะไรกับใครในเรื่องการงานการเงินเนี่ย อยากให้คุณ เอ่อ ประนีประนอม นะ ลองพูดคุยกัน พูดคุยกันดีๆ ตกลงกันดีๆ ว่าแบบอาจจะแบบอย่างเช่นในเรื่องเรื่องของเงิน สมมุติมีคนยืมยืมเงินคุณไป อาจจะมีคนยืมเงินคุณแล้วไม่ได้คืน เขาอาจจะไม่มี คุณก็ลองประนีประนอมกับเขา ลองคุยกันดูก่อนว่าแบบอ่ะคืนมาส่วนหนึ่งก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าปัญหามันจะเอ่อคลี่คลายได้ คุณจะมีเงินหมุนเข้ามา แต่มันอาจจะยังไม่เยอะมากนะ แค่พอให้คุณได้หมุนใช้ได้อะ อืม แต่มันจะไม่ฝืดเคืองเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ โอเค หรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นเอ่อ หยิบยื่นความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินให้คุณก็เป็นได้นะ การงานถ้าหากว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนงาน มันเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนได้ คุณทำได้และคิดว่าการเปลี่ยนงานในครั้งนี้เนี่ย อาจจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น อืม และ ไพ่ The Angel Answer ออกมาบอกว่า Notice your declaring physical and emotional feelings as they signify divine guidance นะ ให้คุณสังเกต สังเกตสัญญาณดูดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ย คอยส่งสัญญาณบอกคุณ ให้ลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวคุณ หรือแม้แต่ความรู้สึกของคุณเอง บางทีคุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างบอกคุณ นะ ให้ลองเชื่อความรู้สึกของคุณดู บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พยายามจะสื่อสารหรือบอกคุณไกด์แนวทางอะไรต่างๆให้คุณ อืม โอเค น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วย ถ้าอยากให้ทำหัวข้อเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า